ปายถอดเสื้อทุกคน มีคนห่วงแล้วหนึ่ง ห่วงหรือเปล่าไม่รู้ แซวเขาค่ะ ไปแซวเขาว่าเขาสวยอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ไม่มีความมั่นใจ เขาก็ใส่เสื้อกลับ เอ็นดู เอ็นดูลูกสาวฉัน ร้อน โดนเพื่อนแซว เขิน ปกติมั่นใจมาก คนเดียวแซวอ่ะ ถึงขั้นต้องไปใส่เสื้อกลับค่ะ ทำไมก่อนลูกสาว ไม่เป็นไรลูก ถอดไปเหอะมันร้อน เซ็กซี่มาก เอาสิ เราหนึ่งในความไม่ไม่ใช่ความมั่นใจนะ แม่แม่ก็แบบ เออ นั่นแหละ พูด พูดไม่ได้ไง พูดได้คนเดียวคือคนโก้ อืม น่ารัก คนโก้ไปแซวหน่อยเดียว ใส่เสื้อเลยค่ะ ร้อนกูก็ทนน่ะ สไตล์นั้น โอ้ยลูกสาวฉัน นั่นแหละ มีคนเดียวอ่ะที่แซวได้ ไปแซวเขาอ่ะ คนโก้ นี่ไง ที่ไม่ให้ถอดก็เพราะแบบนี้ไง ที่ไม่ให้ถอดอ่ะ อืม
หามาป้าจ๋าไลฟ์ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นทีมที่เขาชอบไลฟ์สดมากที่สุดแล้วครับ ได้ไหมเออเอานะคะขอบคุณเลย
ได้เยอะกว่านะสามร้อยหกสิบ
โอ้มันเติบโตแล้วไง แสดงว่าทุกงานต้องได้แบบนี้นะ
เฮ้ยหกสิบ
ก็ไทยนิวก็อยู่ใช่ ไทยนิวก็อยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพยานให้กันนะคะเดี๋ยวไลฟ์ฉ่ำๆเขาจะให้แบบนี้ทุกเกิดครับเติบโตและประสบความสำเร็จไปอีกอีกก้าวแล้วยินดีกับทุกเดชอยากให้รู้ว่า ก็ยังมีพวกเราเสมอนะครับจากทีมไลฟ์
ขอบคุณนะ
ยังไม่ถ่ายรูปกับนี้ขอบคุณครับเออร้อนมาก ขอบคุณครับแม่ เอาอะไรร้อนปะจ๊ะ ร้อนก็อดทนเอา ฮัลโหลโอ้ที่เห็นมันคือแบงค์พันนั้นตัวจริงๆไม่ใช่การแสดง
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
เป่าไม้เป่าไม้เป่าไม้
พระเวสสันดร
เอาสิวะ
เอาลองมาเพลงไหม
ต้องจอดฟังก่อนแล้วเนี่ย เอาเอาเอา ได้ จับมือคนเดียวเลยเหรอจ๊ะ
มา บาทมีสิกละ
ร้องไม่เป็น
มุกจำไม่ได้ มาบาทมีสิกล่าวถึงพระอินทร์เจ้า จำแรงเป็นพรามเข้ามาขอแม่นางมัทรี
โอ้โหหนึ่งแสนหกเลยเหรอ
ด้วยเมตตาสร้างทานบารมี
มาเปล่าทีม support วันนี้น่ะ
จึงยกพระนางนี้ให้พรามต่างขอ ฟ้าดังลันสวรรค์สันสถาน
ฮะ เหรอ
ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป
อะไรอ่ะ
เป็นนิทานศาสดาสอนไว้
นุกเดินมาปะ
สักกะบัน
แล้วนุกเดินมา
ชา โด โฮ มีสิกล่าวถึงตอนที่สองเขา เป็นคนบวชที่เขาเอาตั้งแต่ที่ท้องเขามา เจ้านางเห็นหักแพงบ่มีค่า เลยที่ป่าทิ้งไว้ตามโห
เออ
นั้น
มันเป็นสีทูนะ
น้ำตาไหลทั้งสองแก้
อ๋อกระเช้าสี
ในหัวใจแห้งจะแย่เอาเจ้าไป
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายคือใจ บ่ได้เด้อ คอย บ่แม่นพระเวสสันดรในชาโด ที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พระเจ้า ต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหาเจ้าในศาสตร์นี้
ยังไม่ได้พูดเลย
อยู่กันอีกพันปีอย่าสนี
โอ้ย
จากกัน โอฮะโอฮะโอฮะโอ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  โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอโอ โอ เสียงผมมือครับ
ผมครับผม ขอบ
นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยครับ
YouTube นะครับ ทีเอ็ม
ฝากด้วยครับ
เอส นะครับเพิ่งปล่อยไปวันนี้นะครับผมเป็นผลงานเพลงที่เอามา cover แล้วก็อารมณ์ปีใหม่
ครับ ใช่ครับ
สลับลิสบอย
ใช่มากๆครับขอบคุณมากขอบคุณ ทุกๆการเดินทางจะบอเมนพระเวสสันดร
คอย บอ โอเคโอเคไม่กวนเพื่อนแล้วไปต่อแล้วไม่กวนแล้ว
ครับขอบคุณพระเวสสันดรชาดกมากครับ ขอเสียงทีม support บายบายโอริโอ ทุกการเดินทางที่โอบกอดด้วยความรักเดินทางต่อไปด้วยความสุขนะ ทุกๆก้าวเล็กๆของปายจะมีพวกเราเสมอดีใจที่ได้อยู่ทุกๆความสำเร็จไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ภูมิใจที่ได้เป็นผู้ support ปายปายครับผมขอบคุณมากๆครับวันนี้ช่อนี้มูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทขอบคุณครับ ขอบคุณเขามัททีด้วยนะครับผมที่ถือว่าร้องเปิดหัวให้เราอย่างดีมากครับขอบคุณครับ โอ้เปียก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  ร้อนไหม ฝากไว้เนี่ยของของพี่เขาเนี่ย พี่พี่ ถ้าสมมติถอดตัวนี้ออกก็นี่ออก รอ เออทั้งมันเถอะถอดไปเถอะ
โหลโหลโหล ขโมยนี่นะคะ ขโมยนะคะ จะได้เข้ามา
ครับผมวันนี้ผมไม่ได้ใส่ทักซิโดมา
หมวยหมวย
ใครครับ
หมวยมากเลย
เอาเสื้อมาใส่ ไม่มีความมั่นใจแก
ดูจากเธอแล้ว เขาใส่ ซีเจ เขาหมวยคนหนึ่ง
บ้า ไม่ชอบอะไรตาแบบนี้อ่ะ
น้องคนนี้ เอฟซีเป็นผู้หญิงทั้งหมดแต่ว่าคนที่อยู่ในนี้เขาเซ็กซี่ที่สุดเลย เป็นไงนะครับ เป็นไงนะครับ ได้ใจได้ได้ได้ไหมดีอ้าว เฮ้ยพี่ พี่
อะไร
พี่มันโคตรรอเลยจับมือ นี่ นี่เลย
เชื่อไหมว่า ว่าตั้งแต่มันชมว่าสวยสวยบ่อยๆผมไม่มีความมั่นใจในการเดินเลย ความมั่นใจจากเต็มร้อยลดเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ เอามาถ่ายรูปกันเถอะ